เหลี่ยมกรีนไม่ได้ครับ
สองร้อยหกสิบ หลา มีเอียงเอียงอีกแล้ว
อืม โอเคอยู่ครับ ตรงนั้นยังเป็นแฟร์เวย์สามารถตั้งได้ครับผม
ครับ Preferred line ก็มีคนถามมานะครับ เขาจะใช้อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินว่าจะประกาศว่าสนามในวันนั้นเนี่ยจะใช้ Preferred line หรือเปล่า เช่นในกรณีที่สนามชื้นมีลูกติดดิน หรือว่ามันมีพื้นที่ในสนามที่อาจจะทำให้มีปัญหาก็จะให้นักกีฬาเนี่ยสามารถ มาร์กนะครับ เช็ดลูกแล้วก็วางในตำแหน่งช่วงหนึ่ง scorecard
ครับ
ไม่ใกล้หลุมกว่าเดิมจะออกซ้ายออกขวาแล้วแต่ครับ
ครับผม อืม วางตัวน่าจะวางไปขึ้นประมาณ เจ็ดสิบ หลา แปดสิบ หลาธงนะครับ
อ่ะก็สูสีกันอยู่ดีครับ เพราะสองไม่อ่อนทั้งคู่
ใช่ครับ ก็จริงๆมุมที่พี่เจมส์จะเข้ามาก็เป็นมุมที่โอเคนะครับ เพราะว่าเข้าตรงตรงธงเลยครับ
ครับ
มุมโปเป้งก็โยนเข้ากรีนปุ๊บก็ถึงหลุมแล้วครับ ก็ ก็ต้องไปวัดกันที่ลูกสั้นกันอีกทีครับ
นี่รอบสามแล้วนะครับ ถ้าไม่จบนี่เขามาเล็งเจาะหลุมใหม่อยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม
แต่ถ้าจะเจาะหลุมใหม่ต้องแจ้งนักกีฬาตั้งแต่จบหลุมนี้เลยนะครับว่าตำแหน่งคือประมาณนี้
ครับ
นักกีฬาจะได้วางแผนถูก เพราะว่าถ้ามันไปเบี่ยงอยู่ตรงไหนอย่างไร เขาจะได้วางตำแหน่งช็อตแรกให้มันเหมาะสมกับช็อตสอง
ครับ
สินแต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หญ้าสั้น
ครับ
โอ้คุณราตรีสอนบอกว่าเก่งทั้งคู่เชียร์สองโปรจบ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกาคือต้องจบแล้วนะครับตอนนี้เนติพงศ์
ครับ ไป อืม สั้นไปนิดนึงครับผม
ครับโอ้โหพี่ม้อยบอกให้ extra stay ไม่ไม่ได้ครับอันนี้มีวันเพชรเกษมนะครับโหมาดูกันเต็ม
ตื่นเต้นจริงๆครับ คนบรรยายยังตื่นเต้นเลยครับตอนนี้
ผมว่าจากตื่นเต้นมันเริ่มกลายเป็นเริ่มแบบว่าเริ่มล้าแล้วนะครับตกลง
ครับผม
ยังไงกันเนี่ยยังไงกันเนี่ย
ครับ
นี่เดี๋ยวเกะเขาหาไม่เห็นคอมเมนต์ครับ
โอ้
โอ้โห เข้ามาสวยมาก
เล่นมาสวยมากครับ
อ๋อขอบคุณคุณหมูดุสิตนะครับ ให้กำลังใจมา วันนี้ได้โคสุเกะนี่แหละครับที่มาช่วยโคสุเกะเล่นอยู่ในแมตช์นี้ด้วย เพราะฉะนั้นการเล่นจุดตกนี่โคสุเกะแม่นแม่นมากๆอยู่แล้วครับ อยากจะจองตัวบ่อยๆแต่เกรงใจ
ก็ลายที่โปเป้งจะพัดก็อยู่ตรงข้ามกับที่เขางับโดยรวม เพราะว่าออกกับโปโอม โปโอมก็พัดตรงที่พี่เจมพัดครับ
อ่าโอเค เจมส์ เจมส์ต้องจำได้
ดูมีโอกาสครับ โอ้ good try ครับ
<laughs> โปรใหม่ วันนี้ไม่จบ โปรใหม่ครับ เวลายังเหลือตั้งเยอะครับ เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้ครับ
ก็ ก็จะเป็น championship putt ของโปเป้งนะครับ ลายน่าจะขบอยู่เหมือนกันครับตรงนี้
ที่พูดว่าขบเนี่ย มันคือเหมือนกับ เหมือนกับไม่จะซ้ายก็ไม่ซ้าย
จะซ้ายก็ไม่ซ้ายครับ
จะขวาก็ไม่ขวาครับมันเหมือนก้ำกึ่งนี่แหละครับ
จะขวาก็ไม่ขวาใช่ครับผม ใช่ครับ โอ้
โอ้โห
เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากครับผม
จนได้ครับ จนได้ครับธนภัทรพิชัยกุล
เยี่ยมมากครับผม สุดยอดครับผม ป้องกันแชมป์ได้ด้วยครับ ยินดีด้วยครับกับโปเป้ง
โอ้โหร้ายจริงๆ
สุดยอดมากครับ สุดยอดมาก สุดยอดมากครับ
เพลย์ออฟสามหลุมนะครับ
สุดยอดมากครับ
ป้องกันแชมป์สำเร็จ เนติพงศ์ศรีทองก็สู้มาอย่างเต็มที่ต้องให้เสียงปรบมือแล้วก็กำลังใจกับโปรทั้งคู่เลยครับ
ครับผม
โอ้โห
สุดยอดมากครับ
สุดๆ
สุดยอดมากครับ
อือหือ